ตัวเอา iPad มาวางไว้บนเตียงทำไม
ก็มันอยู่ของมันอย่างนั้นนะ
ตัวเขาไม่ได้ตั้งใจ
เฮ้ยดูหน้าจอมันแตกดิ
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่สยามพารากอนนะคะ
อะไรอะ
ถ่าย vlog วันนี้เห็นว่ามีฤกษ์ดีงามดีจะไปออก iPad นี
ใช่ตื่นเต้นอ่ะ
่ มิลินจะไปซื้อ iPad พี่แจงก็เลยอ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปไปด้วยละกัน
เออ
เป็นไงตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมันเป็นสิ่งเดียวในชีวิตที่ฉันจะมีเป็นของตัวเอง
ยกเว้นแฟนยกเว้นแฟน
แต่ก็มีเป็นของตัวเองแล้วไง
อ๋อโอเคโอเคเผื่อซ้ำไง
บอกว่าสิ่งแรกฝั่งมังซี
มาถึงนะก็โดนด่าแล้วนะทุกคน
ก็ต้องทำให้ได้อย่างเงี้ย
เดี๋ยวเราไปดูกันที่สยามเนาะไม่แน่ใจด้วยนะว่าเขาจะมีรุ่นนี้ความจุเท่านี้อะไรเงี้ยเขาจะมีหรือเปล่าเนาะเพราะว่าไปดูที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ไม่มี
ไม่มี1 TB
ตอนนี้จะไปดูสยามป่ะเดี๋ยวไปเจอกันที่สยามค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ศูนย์ Apple แล้วนะคะเป็นไงจ้าคุณเธอ
ตื่นเต้นอะ
เลือกได้ยัง
ได้แล้วนี่เลยจะเป็นรุ่น iPad Pro 11 นิ้วความจำอยู่ที่ 1 TB ราคา 66900
โอ้โหครึ่งแสนเลยนะเว้ย
เกือบ
แล้วตัวซื้ออะไรเพิ่มบ้าง
นี่เลยปากกาของเขาราคาอยู่ที่ 4,900 บาทแล้วก็มีกันรอยฟิล์มกระจกราคาอยู่ที่ 1,600 เจ็บอยู่นะ
ก็คือเกือบแสนอะ
แต่ว่าพอเราได้ไปเราจะเอาไปใช้ประโยชน์เยอะมากจะทำให้เราแบบทำงานได้ไวขึ้น
แล้วก็ต้องขอบคุณใครสปอนเซอร์
ขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใจดีที่น่ารักของเรานะคะพี่ๆแฟนคลับลงขันกัน
<laughs>
ดีใจดีใจดีใจขอบคุณมาก
โอเคป่ะเดี๋ยวเราไปดู
กราบ ค่ะ
iPad ที่ห้องต่อเลยดีกว่านะ เฮ้ย iPad Pro เครื่องใหม่ของพี่มิลิน หลังจากที่พี่มิลินเขาซื้อ iPad มานะคะได้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วแหละพี่แจงก็คือเนียนกริบทำให้เขาตายใจไปเลยว่าเฮ้ยไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าในสมองเราก็คิดการไปล่วงหน้าแล้วแหละว่าเราจะทำคลิปแกล้งเว้ยรีวิว iPad อะไรไม่มีฉันจะไปรีวิวให้เขาทำไมเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ฉันสักหน่อยใช่ปะแต่ว่าวันนี้นะคะเราจะมาแกล้งพี่มิลินค่ะทุกคนเขาซื้อมาใหม่ไงเขาก็มีความเห่อเป็นธรรมดาเนาะเฮ้ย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 ไม่ได้ล็อกหน้าจอด้วยนะจ๊ะเธอวันนี้ฉันก็เลยคิดว่าฉันจะแกล้งเขาโดยการที่ทำให้หน้าจอเขาแตกค่ะทุกค นแต่ว่าไม่ทำจริงหรอกเพราะว่าเปลืองตังค์เดี๋ยวฉันได้รับผิดชอบนะเธออ่ะพี่แจงก็เลยได้ทำการโหลดวอลเปเปอร์หน้าจอแตกมาเดี๋ยวพี่แจงเนี่ยจะเปลี่ยนวอลเปเปอร์ของเขาเป็นแบบว่าเฮ้ยทำตกหรือว่าทับให้มันแตกอะไรแบบเนี้ยแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาจะด่าพี่แจงไหมนี่ถ้าไม่ด่าคือมันนอนไม่หลับไงทุกคนต้องเข้าใจด้วยนะมันเหงาหูอะไรแบบเนี้ยโอเคเดี๋ยวพี่แจงขอเปลี่ยนแป๊บหนึ่งนะอุ๊ยเปลี่ยนยังไงล่ะเนี่ย iPad Pro ฉันเล่นไม่เป็นเลยอะเธอ อุ๊ย iPad Pro 1 TB อะเฮ้ย <laughs> feel เหมือนว่าอวดอวดอะไรอย่างเงี้ยทุกคนไม่ใช่นะอันนี้คือต้องบอกก่อนนะคะว่าพี่มิลินเขาซื้อมาทำงานจริงๆมันต้องใช้แบบตัดต่อทำกราฟิกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็เลยซื้อมาเพื่อทำงานก็คือขอขิงนิดนึงนะปกติเนี่ยคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะซื้อ256จิกแต่มิลินมันบ้าไงทุกคนมันก็ซื้อ1เทราไบต์อะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเปลี่ยนหน้าจอก่อนไม่เสียเวลาละอย่าพูดเยอะเปลี่ยนยังไงวะเนี่ยกูก็เล่นไม่เป็นซะด้วยเรียบร้อยจ้าเธอแตกจริงๆแล้วว่าโอเคเรียบร้อยปะเดี๋ยวเราไปแกล้งพี่มิลินกันเลยค่ะทุกคน
ตัวมีคุยกับใครอ่ะ
ไม่ได้คุยกับใครนี่
ไม่น่า
อุ้ย
โอ๊ย
อุ้ย ตัวเอา iPad มาวางไว้บนเตียงทำไม
ก็มันอยู่ของมันอย่างมันนะ
เอามาวางไว้ตรงเนี้ยเดี๋ยวมันก็พังหรอก รู้อยู่ว่าเขาชอบกระโดด
โอ๊ย
อะไร
เฮ้ยดูหน้าจอมันแตกดิ
ตัวเขาไม่ได้ตั้งใจ
เขาเพิ่งซื้อมา
ก็เดี๋ยวใช้ประกันก็ได้
ทำไมไม่ระวังอ่ะเอะใช้ประกันน่ะ
เอาก็เขาไม่รู้ว่ามันจะอยู่บนเตียง
เพิ่งซื้อมาเองอ่ะ
มันก็สัมผัสได้อยู่ตัวก็ใช้แบบนี้ไปก่อน ไหนดูรอย
โอ๊ย
ก็เขาไม่ได้ตั้งใจป่ะปกติเขาก็โดดลงเตียงแบบเนี้ย แล้วตัวเอามาวางไว้บนเตียงทำไม
โอ๊ย
ก็ไปดูประกันดีว่ามันใช้ได้หรือเปล่าวะเอะอะก็โวยวายไว้ก่อน
ถ้าเราของตัวแตกบ้างอะ
เขาก็วางไว้ดีๆใครบอกให้มาวางไว้บนเตียงแบบนี้เล่า
เดี๋ยววันหลังเขาจะทุบของตัวหมดเลย
เอาก็เขาไม่ได้ตั้งใจป่ะ เป็นไงล่ะครับพ่อบ้านใจกล้านี่ตอนนี้ก็คือโมโหออกนอกห้องไปแล้วนะจ๊ะเธอ ตัว
ใบไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ก็ดูดิว่ามีประกันหรือเปล่าอ่ะ
มันใบไหนอะ
อย่าเพิ่งโวยวายเลยป้ามันก็ยังมีประกันตัวเพิ่งซื้อ
เฮ้ยสำนึกผิดบ้างดิ
ก็เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
จะกระโดดทำไมอะ
ก็ช่วยกันหาดิประกันแล้วก็ใบเสร็จอะไรก็ไม่รู้
สำนึกบ้างทำผิดอะ
ก็อย่าไปจับมันเดี๋ยวมันก็แตกอีกหรอก
เขายังไม่ได้จับเลย
มันไม่ได้ตั้งใจปะ
ทำงานไม่เสร็จเลยซื้อมาได้ไม่ถึงเดือนเลย
มันก็สัมผัสได้อยู่ตัวก็ทำแบบนั้นไปก่อนดี
เมื่อกี้ตัวบอกว่าไงอย่าเพิ่งจับจอ
ก็ไม่รู้หรอกมันไม่ได้ตั้งใจอ่ะเราจะด่าอะไรขนาดนั้นนะก็มันไม่ได้ตั้งใจปะ
ก็มันพังอะมันเครื่องละบาท2 บาทไหมล่ะ
ถ้าพังก็เดี๋ยวไปซ่อมไง
แล้วทำไมไม่ระวังอะแล้วเนี่ยจับของแบบนี้หรอจับดีๆดิ
ก็มันมาแบบนี้เขาก็ใส่แบบนี้
มาแบบนี้ตรงไหน อันนี้มันอยู่ที่ไหน
อยู่ในถุงหมดนี่แหละ
ไม่อยู่ในถุงมันอยู่ในกล่อง
ก็จอแตกแค่นี้
แค่นี้กี่บาท
ก็เขาบอกแล้วว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเขา
แต่ถ้าบอกว่าไม่ต้องสัมผัสไม่ต้องสัมผัสเดี๋ยวมันจะแตกไปเรื่อยๆ
นี่ไงก็สัมผัสได้นี่นี่นี่ แตกไหมเนี่ย
เพียวเพียวเพียว ไอ้สัส แกล้งเหรอตกแกล้งแกล้งมาทำไม
เฮ้ยตัวเดี๋ยวเอกสารพัง
ไม่กลัวไม่กลัวแล้วตอนเนี้ยเอาหัวเลือดหัวมันออกก่อน
ตัวใจเย็นๆเดี๋ยวก่อนใจเย็นๆก็แก้ไงก็แก้ก็จบแล้วป่ะ
เอาเป็ดมา
ก็แก้ไง
ไม่เอา
เป็นวอลเปเปอร์นะคะทุกคน
แกล้งกูเหรอ
โอ้ยเดี๋ยวตัวเดี๋ยวมันแตกจริง
ไอ้สัส
เปลี่ยนกลับเปลี่ยนกลับ
เก็บจะเก็บยังไงอะ
อะไรคือเก็บ พูดไปถอบเลย เรียบร้อยจ้า ดูอีกตัวนะจ๊ะ คอมพีท
นี่แน่
ตัวนี่เป็ดเขาไม่เอา พ่อบานใจกะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดซับ เดี๋ยว ปิดคลิปไปละ เฮ้ยอุ้ยมันแตกจริง
แจงเดี๋ยวมันแตกเอามา
โอ๊ย
เร็ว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 ไม่งง